ที่บริเวณที่พักสงฆ์สวนธรรมประทีปวัดป่าช้า ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายประสงค์ล่าอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาวพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล และในโอกาสนี้ประธานในพิธีได้นำจิตอาสาพระราชทาน ทำความสะอาดฉีดน้ำล้างพื้น ทำความสะอาดปรับแต่งต้นไม้ พร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ บริเวณที่พักสงฆ์สวนธรรมประทีป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์